เรามาละอยู่ดูลาลาลาไม่ละอยู่ดู
อะไรถ่ายอะไร
ละอยู่ดูจ้าจ้าจ้า เรามาละอยู่ดู
อยู่ไหนอะ
นี่น้องอยู่ตรง ตรงนี้ เดี๋ยวก่อนโอ้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเลื่อนให้ดูนะจ๊ะ นะจ๊ะ นะจ๊ะพ่อมึงสิ ให้ทนอีกทีก็ไม่ไหว
กด map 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 ขยายขยาย
แสงแดดอะชอบบังโอ้ กล้องไม่ชัด
ขยายขยายออกไม่ใช่ขยายเข้า ขยายออก
ขยายเข้าแล้วเนี่ย
ให้มัน
ตรงเนี้ยตรงสนามแข่งอะ
ขยายออก
ตรงออกตัวรถอะ
ขยายออกก่อน ขยายออกอะ ให้สุดอีก ถือกล้องกว้าง เอ้ย ให้สุด ถือกล้องกว้างกว่านี้ได้ไหม
สุดแล้ว
อยู่ตรง อยู่ตรง แป๊บนึง อยู่ อยู่ที่เดิมนะ ห้ามไปไหนนะ
ก็อยู่ที่เดิมเลย น้องอยู่ตรงนี้นะ
มันบอกห้องแมนยูเต็มอีกแล้ว
อ้าว
แป๊บนึงเดี๋ยวไปหา
เนี่ยน้องอยู่ตรงเนี้ยตรงออกตัวสนามแข่งเลยเนี่ย ตรงขายรถด้วยอะ ตรงที่มันขายรถอะ
แป๊บนึง
มินยู
รถน้องสีเขียวมีนี่นะ
มินยู
มีตรงเนี้ย
มินยู
ฮะ
ขอสักเพลง
อะไร
ขอสักเพลงเพลงอะไรก็ได้
นะจ๊ะ นะจ๊ะพ่อมึงสิให้ทนอีกทีก็ไม่ไหว
ลอยแมนยูพี่ลอย
ไหน
โอ้ยความ โอ้โห ชน
มินยูขออีกสักเพลง
นะจ๊ะ
ชนแกงชนแกง
นะจ๊ะพ่อมึงสิให้ทนอีกทีก็ไม่ไหว
ชนแกงชนแกง
อยากดูเธอเก่งว่ะ
ไหนอะอยู่พี่พี่อยู่
พี่โตอยู่ไหน
พี่อยู่ตรงที่เขาขายรถอะ
กำลังออกไปกำลังออกไปเรื่องพี่โจสีอะไร
สีแดงดำอะ
ชน
เอ้ยเจอแล้ว
ชนแกงชนแกงชนแกง
เดี๋ยวก่อนเห็นรถไหมน้องรถน้องสีเขียวอยู่ตรงถังขยะเนี่ยกำลังออกไปเนี่ยเห็นไหม
ไหนวะ
น้องชนพี่โจเนี่ย
คันสีอะไรอะ
สีเขียว
ไม่เห็นเลย
เฮ้ย รถพี่โจมีสปอยเลอร์ป่ะ มีไหม พี่โจ พี่โจ
ฮะ
รถพี่โจมีสปอยเลอร์ไหม
ไม่มี เดี๋ยวเข้าใหม่ก่อน ทำไมมันไม่ได้ โอ๊ย อุ๊ย
งั้นพี่โจเข้าไปก่อนเดี๋ยวน้องออก แล้วเข้าตาม
ขอโทษ ขอโทษ
เบื่อโฆษณา
เข้าไปก่อนนะ
น้องออกก่อน น้อง น้องกำลังออก เดี๋ยวเรากดพร้อมกันก็ได้งั้น กดสตาร์ทอะ กดออนไลน์นะ
ชนแก ชนแกงชนแกงชนแกง
ด่านที่สาม
โอเค หนึ่ง สอง สาม
อย่าเพิ่ง เดี๋ยว
เออ ยังไม่กด
เดี๋ยวก่อนหนึ่งสองสามจึ๊บ กดแล้ว น้องกดแล้ว
ชน ชนแกงชนแกง
สาธุขอให้เจอสาธุสาธุ
เอ้ย อยู่ไหนวะเนี่ย
น้องอยู่ตรงปั๊มน้ำมัน
อยู่ พี่อยู่ที่เดิมอ่ะ ที่ขายรถอ่ะ
เดี๋ยวน้องออกไปหา
โอ้นั่นนั่น โอ้นั่นนั่น อืม
น้องบนตัด
อืม อื
น้องลากเกียร์หนึ่งไปยาวๆเลย
ม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อืม อืม อืม
นี่กำลังไปกำลังไป
อืมได้แข่งกับแมนยูอ่ะ
โอ้ยรถคว่ำ อ่าโอ้ย เอาเฮ้ยจะดับจำเประอะไรโอ้
ชนแกงชนแกง ชนแกงหน่อยอ่ะเรง มินยู
ลองขายรถเนาะ
มินยู ชนแกงสักเพลงอ่ะเรง
เอ๊ะเอ๊ะไม่เห็นพี่โจเลยอ่ะ พี่โจ
ฮะ
โจไม่เห็นพี่โจเลย
แป๊บนึงเดี๋ยว เดี๋ยวพี่เข้าเอง
พี่โจอยู่ตรงไหน
แป๊บนึง
ยังไม่เรียนเลย
มินยูไม่เรียนนี่
น้องอยู่ตรงเนี้ย
มันห้องเต็มอีกแล้วอ่ะ
ทำไมเมื่อไรเมื่อไรเราจะได้เล่นด้วยกันสักที
ต้องอยู่ด้วยกันมันถึงจะเล่นได้มั้ง
ทำไมพี่โจไม่ยอมกดชื่ออะ
กดแล้วแต่มันบอกว่าห้องแมนยูเต็ม
จ้องไงดีอ่ะ
แมนยูอยู่ไหนอะ
เฮ้ยพี่โจพี่โจน้องบอกว่า พี่น้องกดไมค์ไปในเกมเนี้ย เฮ้ยพี่โจอยู่ไหนแล้วมีมันมีคนด่าด้วย ไฟโจไหนวะ มันบอกอย่างเงี้ย น้องได้ยิน
งั้นเรื่องของมันดิเราไม่รู้จักเขา
หนึ่งหนึ่งกูเปล่าเดี่ยวเปล่าแข่งเปล่า เอาเปล่า มาสิจัดให้กูสักดอกสิ
นิสัย
อะไร
อะไร
เลิกเล่นแล้วไหนแมนยูมาคุยกันดีกว่า
นิสัย
อะไร
อะไรอยากอยากโดนช้อนแกงไหมอะไร
เกมสเก็ตบอร์ดน้องเล่นอย่างมันเลยน้องตีลังกาสเก็ตบอร์ดได้ละ
ใคร
ละ
ใคร
ใครให้ถ่าย
ใครถาม
ใครให้ถ่าย
อะไร เปิดเปิด
อาราบัน
เปิดแอร์ไหมเนี่ยอะไร
ฮะ
เปิดแอร์ไหมเนี่ย
เปิดสิ ไหนพี่โจ เรียนเสร็จยัง
พักเที่ยงอยู่
เล่น จี ที เอ ดูน้ำ
แล้วไม่ไม่เรียนหนังสือเหรอเนี่ย
เออแมนยูไม่เรียนอ่ะ
ถามจริง ฮะ อะไรจูจูอะไร จูจูกลัวใครได้ยิน
ไม่เรียนวันนี้ไม่เรียน
ทำไมไม่เรียน ถูกฟ้องแม่เลย เดี๋ยววางสายก่อนถูกฟ้องแม่เลย
เอา
ให้ไปตรวจสอบ
จะมาเหนียวเลย
เดี๋ยวไปให้ไปตรวจสอบแมนยูด่วน ว่าเรียนหนังสือหรือไม่
จักเปล่าหนูลูกน้องใครรู้จักเปล่า
ฮะ อะไรนะ
หนูลูกน้องใครรู้จักไหม
ใคร
ลูกน้องใครรู้ปะ
เดี๋ยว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 จับ
เนี่ยเนี่ยนั่งขอเสื้อเมื่อไรจะได้เนี่ยลุงศูนย์
ใครอะใครใครอยู่เมื่อกี้ใครอยู่
อ่าง
เมื่อกี้เห็น
นะ
เมื่อกี้เห็นใคร เมื่อกี้เห็นใครยืนอยู่
รู้ไหมหนูลูกน้องใครอยากโดนปะล่ะ
ไม่เมื่อกี้เห็นใครยืนอยู่เมื่อกี้ใครยืนอยู่
ฮะ
เมื่อกี้ใครยืนอยู่มีคนยืนอยู่
คนขอเสื้อลุงศูนย์นั่นแหละ
อ๋อ
น้าอังอะ
น้าอังเหรอ
ใช่
อ๋อเหรอ
ถ้าพี่โจมานะจะพาขับรถ
บอกน้าอังแมนยูไม่เรียนหนังสือบอกแม่ด้วย เล่นแต่เกมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช้อนแกงหรอก
บอกสิ ได้เรียนไหม
อ่าเห็นไหม
เสือก
โอ้โห
เสียงพี่เค้กแน่เลยใช่ไหม เสียงพี่เค้กจ้ะ พูดจากับพี่พูดนี่เดี๋ยว เดี๋ยวเหนียวเลย
มันปิดไมค์แล้วมันพูด
รู้นะว่าพูดอะไร อะไร
เปิดไมค์ดิ
เฮ้ยเดี๋ยวลุงจะสอนเฮ้ยเดี๋ยวนี้เขามีคำใหม่แล้วมันยู
เนี่ย
มันยูเขามีคำใหม่แล้ว
ฮะ อะไร
เขา
อะไร
มันมีกระเทยกระเทยคนหนึ่ง
บาทเนี่ย
เดี๋ยวฟังก่อนนี่ มันมีกระเทยคนหนึ่งขับรถมอเตอร์ไซค์ไปซื้อเหล้า
โอ้โห สุดยอดมาก
เออ แล้วมันมันไปถึงร้านร้าน
อะไร ต่อ
ร้านเหล้ามันก็
ฮะ
พอไปถึงร้านเหล้ามันก็บอกว่า บอง สรามุยแก้ว เอาจำใหม่
แปลว่า
บองคือพี่ สราคือเหล้ามุยแก้วมุยก็คือหนึ่งแก้วก็คือหนึ่งขวด บอง
นี่เหล้าขวดหนึ่ง
บองสรามุยแก้วเออพี่ เหล้าขวดหนึ่ง เสร็จแล้วเขาก็ลงจากรถมอไซค์ไปไปยืนรอเหล้า เขาหันกลับมามอไซค์ล้ม เขาก็อุทานเป็นภาษาเขมรว่า หนู นั่น ดูเลย ล้มแล้ว อืมหนู
อะไรนะ
ดู หนู ดูเลย พูดตามนี้ หนู
มูดูเลย
เออหนูแปลว่านั่น ดูเลยแปลว่าล้มแล้ว เอาพูดใหม่ดิ
อยู่นี่ ไม่ไปเรียนเหรอ เรียน เออเรียนอยู่เรียนอยู่
<laughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้วรีบไปเรียนแล้วแค่นี้ก่อนบ๊ายบายมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แมนยูไปเรียนเลย
โอเคโอเค เห็นไหมโดนแล้วโดนแล้วไม่เรียน มาแล้วมาแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายเรียนเรียนเรียน
เมื่อกี้โจเปิดทีมมัน
ปิดเลยปิดเลยปิดเลย แม่เขามาแล้วไปเรียนพิธีชูแม่เขามาแล้วแม่แม่เขาว่า
ใส่หูฟังก่อน
เออพอแล้ว
แค่นี้นะ
ไม่ไม
<laughs> พ่อแล้วพอแล้วจูไปกินข้าวก่อนปะพอแล้วเดี๋ยวพี่โจไปกินข้าวก่อน โอ้เล่นกันนานแล้วบ๊ายบาย
ไม่
พี่โจจะไปกินข้าวบ๊ายบาย อะไรเอง บ๊ายบายเดี๋ยวลุงให้พี่โจไปกินข้าวก่อน ยังไม่กินข้าวเลยพี่จี๊บรอกินข้าวเนี่ย บ๊ายบายอะไรเอง นุดูเลย
บายบาย
จอย